แนวคิด ห้า ประการของมนุษย์ยุคใหม่ที่รู้ดีว่าตัวเองเป็นใคร คำถามของจิตวิญญาณเก่าแก่ ในยุคของการเปลี่ยนแปลงพลังงานใหม่นี้ มีสิ่งใดที่จิตวิญญาณเก่าแก่ที่อยู่บนโลกนี้สามารถทำได้ นอกจากการยกระดับพลังงาน เพื่อช่วยเหลือตนเอง อะไรคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น พวกเราสามารถที่จะทำอะไร และอะไรคือสิ่งที่เราควรทำ คุณคุณที่รัก เราได้เคยบอกคุณในทุกครั้งว่าคำถามก็คือคำตอบ เพราะคำตอบจะเกิดการวิวัฒนาการในขณะที่เวลาที่เป็นเส้นตรงของคุณได้ผ่านพ้นไปแล้ว ในขณะที่คุณกำลังนั่งอยู่บนความจริงที่คุณไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน นั่นคือความใหม่ คุณอาจรู้สึกว่ามันก็เหมือนเมื่อวานหรือวันก่อนๆ แต่แท้ที่จริงสิ่งที่จะเกิดขึ้นเหล่านั้น มันได้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลารอบๆตัวคุณ ส่วนการให้ได้มาซึ่งสิ่งต่างๆตามที่คุณได้คาดหวังเพื่อตนเองนั้น บางทีมันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่จะมาถึง แต่ก็ได้มีการให้บางสิ่งมาทดแทนที่ดีกว่า เพราะทุกสภาวะการของคุณมันเต็มไปด้วยพลังและความคิดสร้างสรรค์ ด้านตัวแปรตลอดเวลา การตั้งค่าของจำนวนพลังงานที่จะจัดส่งไปให้คุณ ตรงตามเวลาตามตารางเวลาของคุณที่ต้องการน่ะ มันเป๊ะๆไม่ได้ มันไม่มีหรอกคุณ เพราะจิตสำนึกของคุณมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ฉันกำลังจะมอบให้คุณอยู่นี้ มันคือระบบที่ต้องให้ความสำคัญก่อนอื่นใด ที่ได้ใช้กับโลกอื่นๆที่เหมือนกับของคุณ ก็ได้ใช้กับคุณบางคน ซึ่งก็ได้ผ่านระบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วด้วย ฉันได้เคยอยู่ที่นั่นแล้ว บันทึกแห่งฟ้าของคุณบอกคุณเช่นนั้น นี่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งที่ฉันรู้ดีว่าจะต้องทำอย่างไร ฉันเคยเห็นมันมาก่อนแล้ว และนี่มันไม่ใช่เป็นครั้งแรก ซึ่งมันเหมือนคุณนั่งอยู่บนยอดของสิ่งที่กำลังบังเกิดขึ้นกับมวลมนุษย์บนโลกนี้ ซึ่งคุณคิดว่าจะทำอย่างไรถึงจะอยู่ร่วมกับพลังงานเหล่านี้ได้ ห้า แนวคิดสำหรับมนุษย์ยุคใหม่ หนึ่ง การยอมรับรู้ในประสบการณ์ การยอมรับรู้ในประสบการณ์ คือการนำประสบการณ์รวมเข้ากับความเชื่อ ตัวอย่าง คุณยอมรับในเรื่องของแรงโน้มถ่วง เพราะคุณได้เคยสัมผัสกับมันมาตั้งแต่คุณเกิด แต่มันไม่ได้เป็นสิ่งของที่มองเห็น แต่คุณก็เชื่ออย่างสุดจิตสุดใจ และไม่เคยตั้งข้อสงสัยกับมัน เรื่องนี้จึงกลายเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาสำหรับคุณ ซึ่งนั่นเท่ากับคุณยอมรับในประสบการณ์ของแรงโน้มถ่วง ที่ทำให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของคุณไปจนกว่าคุณจะสิ้นลมหายใจ ซึ่งมันเป็นความเชื่อที่ไม่เหมือนความเชื่อในบางเรื่องที่คุณเคยเชื่อ เช่น เทพนิยายเรื่องนางฟ้าที่ตามเก็บฟันเด็กที่เป็นความเชื่อแค่ในวัยเด็กของคุณ สรุปว่าคุณเชื่อในเรื่องของแรงโน้มถ่วง เมื่อเป็นเช่นนั้น เราจึงขอให้คุณช่วยรับรู้กับความเชื่อที่ว่า พลังงานที่กำลังโหมเข้ามาอย่างหนักในเวลานี้ เป็นพลังงานที่แตกต่างกับพลังงานที่มาจากที่คุณมา นี่คืออันดับแรก ขอให้คุณได้นำความเชื่อนี้ไปรวมกับระบบความเชื่อ ให้ติดกันอย่างเหนียวแน่นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนับแต่นี้เป็นต้นไป มันเป็นการรับรู้ในประสบการณ์ที่มีต่อพลังงานใหม่ ที่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของคุณ แน่นอน มันจะไม่มีวันหวนกลับไปในเส้นทางที่มันเคยมี เคยเป็นอีกต่อไป มันไม่เหมือนกับการที่คุณตายจากไปแล้วกลับมาเกิดใหม่พร้อมกับแรงโน้มถ่วงต่ำๆ อันน้อยนิดชนิดที่ทำให้คุณสามารถทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น นี่ก็เพราะส่วนหนึ่งของแผนการใหม่ที่คุณยังคงอยู่ตลอดไป ดังนั้นคุณจึงต้องยอมรับที่จะทำในเรื่องนี้ไปสู่ความเชื่อเป็นอันดับแรก เพราะคุณจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยจนกว่าคุณจะเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่เต็มไปด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์ที่จะยังคงดำเนินต่อไปนี้ มันได้เกิดขึ้นแล้วและเป็นความจริง มันก็เหมือนกับคุณอ่านหนังสือแล้วก็เปิดหน้าต่อไปต่อไป ที่ทำให้คุณได้อ่านประโยคใหม่ๆกับนวนิยายใหม่ๆ คุณก็จะไม่ต้องย้อนกลับไปอ่านหน้าเดิมอีกต่อไป ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้น เพราะณเวลานี้คุณได้ผ่านหน้านั้นไปแล้ว ดังนั้นประสบการณ์ที่มีต่อพลังงานใหม่จะทำให้คุณเกิดการยอมรับโดยความเชื่อว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว แนวคิดที่สอง การยอมรับกับการเปลี่ยนแปลง มนุษย์หัวแข็งทั้งหลายที่ได้คุยว่าคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงทั้งหลาย ฉันขอถามว่าใช่หรือไม่ที่หลายสิ่งได้มีการเปลี่ยนแปลงไป และบางสิ่งมันไม่ได้เปลี่ยนไปตามที่คุณได้วางแผนไว้ มันทำให้คุณรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณสามารถที่จะเข้าใจและยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันได้เกิดขึ้นเพื่อการพัฒนาไหม คุณสามารถที่จะคิดอะไรให้กับมันออกนอกกรอบไหม คุณสามารถพูดได้หรือไม่ว่า หากมันเป็นบางสิ่งที่ดีกว่า ฉันจะยอมรับให้มันเติบโต ยอมให้จิตสำนึกของฉันได้เปลี่ยนแปลง เพราะมันอาจทำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ฉันไม่เคยนึกไม่เคยฝันมาก่อนก็เป็นได้ คุณมีความกลัวในเรื่องนี้ใช่หรือไม่ คุณกลัวแม้กระทั่งคำว่าเปลี่ยนแปลง โดยที่มันไม่ได้หมายว่าจะให้คุณไปอยู่ยังแห่งหนตำบลใดใช่หรือไม่ ดังนั้นแนวคิดที่สองนี้คือ การยินยอมให้ตัวคุณเองยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงโดยปราศจากความกลัว ทีนี้เรามาดูกัน แนวคิดแรกมันเป็นการเริ่มต้น ซึ่งทำได้ง่ายสักหน่อย แต่แนวคิดที่สองนั้นมันเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นทวิภาวะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของความเป็นทวิภาวะมันก็มาจากความกลัวในการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นใช่หรือไม่ว่าที่จริงแล้วมันเป็นแค่คุณไม่ต้องการที่จะอยู่กับความเป็นจริงของคุณ เพราะมันทำให้คุณต้องเคลื่อนออกไปหาไปจากจุดศูนย์กลางจากสิ่งที่คุณคุ้นเคยตลอดมา ส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องของความอยู่รอดของแสงสว่างและความมืด ความเป็นทวิภาวะที่ผ่านมาของคุณมันก็เป็นเรื่องของความสมดุลระหว่างแสงสว่างและความมืด ที่คุณรู้สึกว่ามันก็คือสุขสบายดีอยู่แล้วนี่นา แต่แล้วจู่ๆจิตวิญญาณก็เกิดต้องการที่จะมีการผลักดันเล็กๆ เพื่อที่จะทำให้คุณได้แสงสว่างในชีวิตเพิ่มขึ้น และลดความมืดลงอย่างชนิดเร่งด่วนขึ้นมา มันทำให้ทุกอย่างเดิมๆของคุณมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะรับได้ไหม และจากอีกด้านหนึ่งของม่านพรางนั้น เราได้มองเห็นและรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดี ก็ด้วยการจัดการกับนิสัยและความเคยชินเก่าๆของคุณเท่านั้น นี่คือความเชื่อกับความยอมรับในการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่สอง แนวคิดที่สาม การแสดงออกซึ่งความเมตตา สำหรับแนวคิดที่สามต้องมีการฝึกฝนมากขึ้น มีความยากมากขึ้นกว่าแนวคิดแรกและแนวคิดที่สอง ต่อไปนี้คุณก็พร้อมที่จะก้าวขึ้นขั้นต่อไป ก้าวสู่ขั้นตอนที่ยิ่งใหญ่ แนวคิดที่สามนี้ก็คือการแสดงออกซึ่งความเมตตา หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกระทำต้องมาจากจุดยืนของความเมตตา เราขอให้คุณลองนึกถึงภาพว่าคุณขับรถอยู่บนท้องถนน แล้วมีคนตัดหน้ารถคุณ ทำให้คุณต้องหยุดรถทันควัน แล้วเสียงแตรจากรถคันข้างหลังก็บีบไล่คุณ มีเสียงผู้คนตวาดใส่คุณ คุณจะรู้สึกอย่างไร มันเป็นไปได้หรือที่จะใช้เรื่องของความเมตตากับสถานการณ์นี้ จริงหรือ คำตอบก็คือ จริง ทำได้ โดยวิธีการแรกสุดคือ อย่าให้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันมีผลต่อคุณ เพราะหากตามกฎทั่วๆไป คุณควรต้องแสดงความโกรธสวนกลับไปใช่ไหม แต่หากคุณเป็นผู้ที่มีความเมตตา ก็จงอย่าให้ปุ่มความโกรธและความยุ่งยากนี้มันสตาร์ท แล้วปฏิกิริยาทั้งหลายมันก็จะไม่เกิดขึ้น ให้คิดว่าวันนี้คงเป็นวันแย่ๆของพวกเขา ดังนั้นขอให้คุณทำตัวให้ช้าลง เพื่อให้พวกเขามีพื้นที่และมีความรู้สึกที่ดีขึ้น ไม่ต้องเสียใจหรือตอบโต้พวกเขาด้วยการด่ากลับไป สิ่งที่คุณควรทำก็เพียงแต่ต้องกระทำทุกเรื่องราวด้วยความเมตตาเท่านั้น ส่วนสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ในชีวิตคุณในด้านสัมพันธภาพ ซึ่งเป็นความธรรมดาที่ต้องมีการติดต่อสื่อสารกับผู้คน อาจมีบ้างที่มันทำร้ายความรู้สึกของคุณ สาเหตุก็มาจากความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนของชีวิตคุณ มันจึงทำให้สิ่งที่ผู้คนพูดอาจเป็นการทำร้ายจิตใจของคุณได้ เหตุของทั้งหมดทั้งมวลก็มาจากความผิดหวังในการกระทำของผู้คนรอบตัวคุณ แต่อะไรจะเกิดขึ้นถ้าทุกสิ่งที่คุณทำที่ได้ผลลัพธ์จากความผิดหวังนั้นล้วนมาจากจิตวิญญาณที่มีความเมตตาของคุณ ผู้ซึ่งมองทุกสิ่งทุกอย่างที่แตกต่างออกไป หากการกระทำทั้งหมดนั้นมันเป็นไปด้วยวิถีแห่งความเมตตาของคุณ ก็จะไม่มีใครสามารถทำร้ายความรู้สึกของคุณได้เลย คุณรู้ดีว่าคุณคือใคร พวกเขาไม่สามารถที่จะมากำหนดให้คุณเป็นในสิ่งที่คุณไม่ได้เป็น เพียงแค่คำพูดของพวกเขา ซึ่งปัญหาที่แท้จริงของพวกเขาเหล่านั้นก็อาจเป็นเพียงความไม่สมดุลในช่วงเวลานั้น อาจเป็นวันที่แย่ๆของพวกเขาเท่านั้นเอง คุณเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม เพราะทุกสิ่งที่มีการแสดงออกซึ่งความเมตตาที่มาจากหัวใจของความเมตตานั้น มันคือสภาวะของความแข็งแกร่งในทางปัญญา ดังนั้นข้อความต่อไปนี้จึงเป็นสิ่งที่ใครบางคนที่นั่งฟังอยู่นี้ต้องการที่จะได้ยิน ความเมตตาไม่ใช่เป็นความอ่อนแอ เหล่าคุรุที่เดินอยู่บนโลกใบนี้ล้วนแผ่ความเมตตากันทั้งนั้น รวมถึงผู้รู้ทั้งหลายที่คุณเคารพ ที่คุณเคารพนับถือต่างก็มีจิตเมตตา ซึ่งมันไม่ใช่ความอ่อนแอหรอกนะ ดังนั้นเมื่อใดที่คุณได้รับข้อความใดจากผู้ที่มีความเมตตากรุณาแล้วก็ นั่นหมายถึงคุณต้องมีการจัดการกับการรับรู้ของคุณเสียใหม่ทันที ด้วยเหตุที่ความเมตตานั้นเป็นพลัง เป็นความสมดุลที่เป็นพลัง มนุษย์ที่มีความสมดุลจึงไม่ค่อยป่วยไข้ คุณต้องรู้เรื่องนี้ คุณรู้ดีใช่ไหม อีกทั้งมนุษย์ที่มีความสมดุลนั้น พวกเขาก็มีสิ่งที่พวกคุณเรียกว่า Synchronicity หรือที่คุณเรียกว่าความโชคดีอยู่เสมอๆ Synchronicity จากผู้แปลนะคะ ก็คือการปรากฏขึ้นของสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างพอดิบพอดีและถูกที่ถูกเวลา ซึ่งให้ความหมายเกินกว่าเหตุการณ์ที่เรียกว่าความบังเอิญ จากผู้แปลค่ะ Synchronicity ที่ปรากฏขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบและถูกที่ถูกเวลานั้น มันเกิดขึ้นจากผลของความเมตตาที่พวกเขาได้แสดงออกมา เพราะแท้ที่จริงแล้วความเมตตาเป็นพลังงานที่ผลักดันให้ความนึกคิดในด้านโชคดี และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ซึ่งก็มีคุณเท่านั้นที่เป็นผู้ที่ควบคุมความเป็นจริงของคุณเองเหล่านี้ได้ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นแพ็กเกจที่แสนงดงามใช่ไหม ซึ่งเมื่อใดที่คุณเริ่มออกตัวในเรื่องของความเมตตานี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป นี่คือแนวคิดที่สามที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ซึ่งคำว่าตัวเร่งปฏิกิริยานี้ ส่วนใหญ่แล้วเป็นคำที่ใช้บ่อยในวิชาเคมี ด้วยการนำสสารมาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรอบๆสิ่งหนึ่ง และให้สิ่งนั้นยังคงเป็นความตัวของมันเองไว้ ดังนั้น ผู้ที่มีความเมตตาจะเป็นผู้ที่ทำให้รอบๆตัวเขาหรือเธอเกิดการเปลี่ยนแปลง แทนที่จะไปสร้างผลกระทบให้กับพวกเขา และก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะเกิดความเป็นความผูกพันขึ้น เพราะเป็นตำแหน่งที่มีพลังอันแข็งแกร่ง จึงทำให้ผู้คนมักมีความต้องการที่จะอยู่กับคุณ เพราะคุณคือผู้ที่เปลี่ยนโลกใบนี้ในทุกที่ที่คุณย่างก้าว แนวคิดที่สี่ ให้มองด้วยสายตาของจิตวิญญาณ ฉันต้องการให้คุณเริ่มมองภาพที่ใหญ่ขึ้น ฉันต้องการให้คุณเห็นพระเจ้าในทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันต้องการให้คุณมองไปข้างนอก เห็นพระเจ้าสิงสถิตอยู่ในต้นไม้ ในสิ่งสกปรก และในแสงสว่างที่มาจากดวงอาทิตย์ ความเมตตามันเป็นสิ่งหนึ่งที่หากมองด้วยสายตาของจิตวิญญาณ คุณจะสามารถมองเห็นแหล่งกำเนิดที่สร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่ง รวมถึงผู้คนไม่เว้นแม้แต่คนที่ด่าทอคุณ ว่าพวกเขาก็มีความเป็นพระเจ้าอยู่ภายในเหมือนคุณ ทำให้การมองด้วยจิตวิญญาณของคุณ มันจะไปอยู่ร่วมกับความเมตตาของคุณ ที่สามารถทำให้คุณพูดขึ้นได้ว่า พวกเขาต่างก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับฉัน เพียงแต่พวกเขายังไม่รู้เกี่ยวกับตัวของพวกเขาเองเท่านั้น ในแนวคิดที่สามกับความเมตตาของจิตวิญญาณ ใครที่มีสายตาของจิตวิญญาณก็จะเป็นผู้ที่สามารถเห็นพระเจ้าอยู่ในทุกผู้ทุกนาม ซึ่งก็เป็นตัวช่วยให้คุณเกิดความเมตตา ไม่ใช่ว่าเมื่อใครบางคนตวาดใส่หน้าคุณ คุณก็สวมความโกรธกลับไปทันที ซึ่งในการกระทำเช่นนั้นจะเรียกว่าคุณเห็นสิ่งที่อยู่ภายในพวกเขาคือพระเจ้าได้อย่างไรกัน มันเป็นไปได้ที่คุณจะคิดอะไรให้มันแตกต่างออกไปบ้าง เพราะเหตุนี้คุณจึงอาจต้องทำบางอย่างให้เหมือนคุรุที่อยู่บนโลกนี้ในสิ่งที่เหล่าคุรุเขาทำกัน คุณคุณที่รักสิ่งที่ฉันมอบให้คุณล้วนเป็นความจริง เป็นความเห็นที่ถูกต้องสำหรับมนุษย์ยุคใหม่ทั้งนั้น คุณจะได้รับความสำเร็จในสิ่งเหล่านี้เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำ เอาละนะ แนวคิดที่หนึ่งคือการยอมรับรู้ในประสบการณ์ของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเมื่อใดที่คุณยอมรับในบางสิ่งแล้วแล้วก็ มันจะไม่ใช่สิ่งที่สำเร็จในทันทีทันใดหรอก มันจะเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป เมื่อใดที่ความเชื่อมันติดแน่นกับสมองของคุณตามหลักฐานที่คุณมี ในที่สุดมันก็จะยอมรับไปเอง ทั้งจะยินยอมให้การเปลี่ยนแปลงได้สอนตัวคุณให้ยอมรับในสิ่งที่มันอาจแตกต่างด้วย เมื่อคุณได้ทำงานร่วมกับมันตลอดเวลา บุคลิกภาพของความเมตตาของคุณก็จะค่อยๆเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ดังนั้นขออย่าได้มีความรู้สึกถึงความล้มเหลวกับความผิดหวังที่ได้รับ หรือแม้แต่ความโกรธที่คุณได้แสดงออกไป เพราะสิ่งเหล่านั้นมันเป็นแค่เครื่องเตือนใจคุณว่า ตอนนั้นคุณยังไม่ได้เข้าถึงซึ่งความเมตตา อย่างไรก็ตามสภาวะการมองด้วยสายตาของจิตวิญญาณ มันจะมาถึงเมื่อถึงเวลาอย่างแน่นอน แต่ในเวลานี้คุณต้องมองทุกสิ่งว่ามันคือแสงสว่างของพระเจ้า ด้วยมุมมองที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง มันจะทำให้พนักงานที่มาเสิร์ฟอาหารให้คุณจะไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟอีกต่อไป แต่เขาคือมนุษย์ผู้มีความงดงามที่ถือแสงสว่างของผู้สร้างแห่งแสง ที่คุณสามารถยิ้มและอยากขอบคุณเขาที่มาให้บริการคุณ และนี่มันจะแปลกเกินไปสำหรับคุณไหม แปลกเกินไปใช่ไหมที่คุณจะได้เห็นความงดงามของเขาแทนที่จะตัดสินหรือวิจารณ์ เหตุเพราะในการปฏิบัติต่อผู้อื่นเช่นนั้น มันไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่คุณไม่เคยมีมาก่อนในขณะที่คุณเป็นมนุษย์ กับการที่ได้เห็นความเป็นพระเจ้าในตัวของผู้อื่น คุณได้เห็นความเป็นพระเจ้าของต้นไม้ และรู้ว่านั่นคือระบบของสวรรค์ ที่คุณเป็นส่วนหนึ่งของมัน มันก็เป็นส่วนหนึ่งของคุณ คุณยังสามารถที่จะมีความสุขอยู่กับความรักด้วยการเป็นส่วนหนึ่งของระบบ ที่จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันมากกว่าที่คุณเคยได้ถูกเสี่ยมสอนมา แนวคิดที่ห้า ความเปลี่ยนแปลงที่ยากที่สุดที่ถูกเรียกว่า อดทน ดูสินะ มนุษย์อยากจะได้อะไรก็ต้องได้เดี๋ยวนี้ ใช่ไหมล่ะ ซึ่งเรื่องนี้มันติดตัวมาตั้งแต่เกิดแล้วกับการต้องให้ได้อะไรในสิ่งที่ต้องการในบัดดล ก็เป็นเรื่องที่เราได้พูดกันหลายครั้งแล้วด้วย เพราะเมื่อหากที่พวกเขาพูด เขาก็ต้องให้ได้มันเดี๋ยวนั้น ไม่ว่ามันจะเป็นการต้องการคำแนะนำ หรือต้องการให้บางสิ่งสำเร็จก็ตาม พวกเขาจะผลักดันให้มันเกิดขึ้นในบัดเดี๋ยวนั้นโดยไม่ชักช้า เขาต้องการให้ได้สิ่งนั้นมาถึง มาถึงพวกเขาอย่างรวดเร็วชนิดด่วนจี หรือไม่ก็ให้มันเกิดขึ้นในทันทีทันใด และก็เพราะเหตุนี้คุณจึงต้องทำตนให้มีความอดทน และอยู่ให้สบายๆไปกับ Synchronicity ของคุณ เอาล่ะ ทีนี้ฟังให้ดีๆ สิ่งต่างๆที่คุณร้องขอนั้นมันขึ้นอยู่กับการเกิดขึ้นของสิ่งอื่นๆ สิ่งอื่นๆที่ว่านี้มันก็นอกเหนือการควบคุมของคุณด้วย และก็ยังมีโอกาสที่จะให้พวกเขาได้เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ดังนั้นถ้าคุณรอคอยมันได้ และอย่าเพิ่งผิดหวังหรือไปโกรธมัน ต้องได้เรื่องแน่ๆ หลายๆปีที่ผ่านมา ฉันเริ่มสื่อข้อความกับคู่หูของฉัน เราได้พูดถึงเรื่องการซื้อตั๋วรถไฟ และไปยืนรออยู่ที่ชานชาลาพร้อมตั๋วที่ได้ซื้อมาแล้ว คุณรู้ว่ารถไฟกำลังมา แต่คุณไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ ซึ่งคุณเป็นผู้ที่มีความอดทน คุณรู้ว่ารถไฟกำลังมา แล้วคุณก็จะรู้สึกสบายๆ คุณมีความสุขกับช่วงเวลาของการรอคอยแทนที่จะบ่นกับการรอรถไฟที่มาล่าช้า ดังนั้นจิตวิญญาณที่มีความอดทนนั้นจึงเปรียบเสมือนทองคำ และที่บอกว่าทำได้ยากนั้น ก็เพราะทั้งห้าประการของแนวคิดเหล่านี้ มันไม่ได้มีอยู่ภายในของพวกคุณสักคน เพราะคุณไม่ได้เกิดมาพร้อมกับสิ่งเหล่านี้ มันจึงยาก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม มันก็ต้องเดินไปสู่การบรรลุเป้าหมายให้จงได้สินะ ดังนั้นขอให้คุณค่อยๆทำไปทีละข้อทีละข้อ ซึ่งก็มีคุณบางคนที่อาจทำได้ดีกว่าอีกหลายคน นั่นก็มาจากความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนของคุณ ผนวกกับการได้ผ่านบทเรียนในอดีต และมากด้วยประสบการณ์กว่าคนอื่นๆ จึงขออย่าได้มีการเปรียบเทียบกับผู้อื่น และอย่าได้รู้สึกผิดในการกระทำของตน เพราะพวกเราต่างมีจุดประสงค์เฉพาะที่จะมาอยู่ร่วมกัน และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คุณได้ยินฉันใช่ไหม อย่าได้คอยแต่พูดว่าคุณทำไม่ได้ ไม่สามารถอยู่ร่วมกับมันได้ ไม่สามารถอยู่ร่วมกับความเป็นปัจเจกแห่งจิตวิญญาณที่คุณได้เป็นมาตั้งแต่เกิด ที่ได้เกิดมามีชีวิตหลายภพหลายชาตินั้นอยู่ล่ะ เพราะคุณคงไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณได้ทำไว้ครั้งสุดท้ายตอนที่คุณเคยมาอยู่ที่นี่นั้น มันกำลังส่งผลต่อคุณในตอนนี้ มันได้บรรเทาลง หากคุณได้ทำในเรื่องของห้าแนวทางนี้ ที่บางคนก็พร้อมแล้วที่จะทำ แต่บางคนก็ยังไม่พร้อม บางคนต้องมีการฝึกฝนที่หนักกว่าคนอื่น ดังนั้นจงเข้าหาแนวห้าประการนี้ และทำการต่อจิ๊กซอว์ด้วยการมีอิสระร่วมกับใครบางคนที่ได้บอกในสิ่งที่คุณควรทำ และนี่คือทั้งหมดที่ฉันอยากจะให้คุณได้รู้และเรียนรู้กับมัน ขอให้คุณจงมองไปข้างหน้าด้วยสายตาของผู้สร้าง และรับรู้ว่าคุณคือพระเจ้า สิ่งที่ฉันได้บอกคุณทั้งหมดนั้นล้วนเป็นความจริงและเป็นไปได้ทั้งสิ้น จงจำไว้ว่าคุณแตกต่างจากคนอื่นมากนัก คุณจะไม่มีวันล้มเหลว อย่าได้นำตนไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น ฉันคือไคออนที่มีความรักต่อมนุษย์ทุกคน ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ